สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ Paul 10X กับคุณชุติมานะครับ วันนี้ในส่วนของวัฒนา Channel แล้วก็ร่วมกับของสอทอด้วยนะ เป็นของ The Coaching Club ด้วยนะ เราพูดกันแบบในลักษณะเป็น รวมกันนะครับ ในคลิปเดียวกันไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นั้นผมอยากจะขอเสนอหัวข้อนะฮะซึ่งเป็น criteria หลักตัวหนึ่งของ Tactics ของการ coaching นะครับ ก็คือในเรื่องของ Storytelling นั่นเองนะฮะเพราะหัวข้อของวันนี้ที่ผมอยากจะขออนุญาตมาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังนั้นก็คือเรื่องของ Story Teller 10x นะฮะ 10x เนี่ยมันคือเรื่องของการที่เราเอาประเด็นหรือเอาคอนเทนต์นะฮะหรือเอาหัวข้อมาหัวข้อหนึ่งแล้วเรากระจาย expand x ในที่นี้คือการ expand นะฮะขยายต่อออกไปอีก 10 ประเด็นนะครับ 10x คือหัวใจของการสร้าง option ใหม่ๆในแง่ของแนวคิดและ mindset นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตแชร์นะครับ ในส่วนของ Storyteller 10x นะครับ ซึ่ง ในลักษณะในเชิงในแนวของการเล่าแบบ 10x นั้นเนี่ยเราจะคุย criteria เลย เราจะคุย core principle ไปเลย เราจะคุย key takeaway ไปเลย เราจะไม่เล่าเรื่องเยอะแยะมากมายนะฮะ จะเป็นลักษณะกึ่งกึ่งการสรุปผลนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้คุณชุติมาช่วยแชร์นิดนึงครับ ในเรื่องของ storytelling ว่าเราใช้ เทคนิคการเล่าเรื่องอะนะ ในการทำงานในองค์กรเราเนี่ยยังไงบ้างครับ หรือว่าใช้ในส่วนของ ในครอบครัวก็ได้ใช่ไหมฮะใช้ในลักษณะยังไงบ้าง อยากให้คุณชุติมาแชร์นิดนึงครับ
ต้องถือไหม
ผมจับให้คุณพูดเลย
ค่ะ เรื่องราวอะไรก็ช่างเนาะเวลาเล่าเราก็อยากให้คนฟัง
อ่ะ
เขาสนใจแล้วก็รู้สึกสนุกสนานไปกับเรื่องราวนั้นๆ
อ่ะ
เพราะว่าถ้าเขารู้สึกอินกับเรื่องราวนั้นๆเขาจะจำได้
อืม
นะคะแล้วก็มันจะเกิดการเรียนรู้
ครับ
เราก็จะแฝงไปด้วย เล่าแล้วเกิดการเรียนรู้เป็นประสบการณ์ให้เขา inspiration ให้เขา
อืม อืมครับผมครับผม
ค่ะ บางทีก็ แก้ปัญหาให้ด้วยก็ได้ในเรื่องเล่านั้นนะคะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ เรื่องเล่ามันควรจะมีว้าวมีเซอร์ไพรส์มี turning point
อืม
เยอะๆแล้วก็ไม่ควรนานเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ ไม่ควรนานเกินไปนะฮะ ในการเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ย ถ้าเอาให้แบบมีพอมี detail เลยนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน3 นาที3 ถึง 5 นาทีเลยนะ เอาแบบกระชับกระชับ ใน3 ถึง 5 นาทีเนี่ย คุณชินมาบางท่านที่กำลังชมเราอยู่นั้นนะเขาก็อาจจะมองว่าอุ้ยทำไมพูดน้อยจัง3 ถึง 5 นาทีจะไปพูดอะไร บางคนบางท่านยังไม่สามารถสรุป อารัมภบทเสร็จเลย
ค่ะ
นะครับเราคุณชุติมามองไงครับ5 นาทีเนี่ยให้เล่าเรื่องเนี่ย เยอะไปหรือน้อยไปยังไงครับ
มันไม่ได้เยอะไปคุณสังเกตนะคะโฆษณาที่มันเป็น story อ่ะ
อ่า
มันไม่ถึง3 นาทีด้วยซ้ำแต่ว่าเรารู้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็สนุกมากกับมันได้
สนุกมากกับมันได้
คือถ้าเขาเกิน3 นาทีเขาจ่ายไปเป็นแส เป็นล้านนะคะ
อันนี้คือเรื่องของโฆษณาเนาะเพราะฉะนั้นหนึ่งในตัวอย่างที่เราสามารถศึกษาได้นะคุณชุติมาที่ผมมองนะก็คือเรื่องของคลิปของโฆษณาต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โฆษณาที่ผมชอบมากคือโฆษณาเสื้อเชิ้ต GQ อันนั้นนี่รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดคือ 6.4 วินาที6นาที40 วินาที
อันนี้น่าจะอยู่ในเฉพาะ
นะฮะ
YouTube ไหม
อันนี้อยู่ในเฉพาะ YouTube ครับ
ไม่ได้ on air ใช่ไหม
ไม่ได้ on air
ไม่มีทาง on air แน่นอนถ้า6 นาที
นะครับแต่ในลักษณะของ 6 นาทีเนี้ยมันมีเรื่องเล่าแล้วมันมี turning point เยอะแยะมากมายผมไปนับดูนะผมว่าน่าจะได้ถ้าจำไม่ผิดประมาณ10 ถึง 12 turning point เลยนะฮะในคลิปวิดีโอของ เสื้อ GQ เสื้อเชิ้ต GQ ที่ทำมา
6 นาทีนี้นะคะ
ปีที่แล้วเอง
ทำให้เขาขายเสื้อได้เยอะมาก
ผมซื้อไปแล้ว2ตัว <laughs> ดูเสร็จปั๊บผมบอกเพื่อนข้างๆนะเฮ้ยไปกับกูไปซื้อกันเลย2ตัวหลังจากนี้ <laughs> นะครับเพราะว่ามันแบบเขาสามารถ ทำ storytelling ได้ภายใน6นาทีเนี่ยแล้วคนซื้อได้เนี่ยผมคิดว่าไม่ธรรมดา
สุดยอด
สุดยอดเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคุณชุติมาผมก็ขออนุญาตเข้าสู่ criteria ดีกว่า นะครับ storytelling นั้นผมเล่าง่ายๆว่ามันมี principle อยู่3ส่วนหลักๆนะฮะให้คุณผู้ชมเนี่ยไม่ต้องไปจำเป็น10 10ข้อหรอก3ส่วนหลักๆนั้นคืออะไรบ้างคือส่วนที่1เนี่ยคือจะต้องมี hardship ก่อน นะฮะ hardship หรือ obstacle หรือ conflict หรือ pain point นะครับก็คือพูดง่ายๆอุปสรรคในชีวิตเราอะจุดเจ็บปวดในเรื่องนี้คืออะไร นะครับนี่คือจุดแรกที่เราต้องมาพูดถึงก่อน นะครับโอ้โหมันเป็นอย่างนี้สมัยก่อนนี่ลำบากอย่างนี้เห็นไหมมันจะเริ่มอย่างนี้เลยปัญหาของคนของลูกค้าคืออะไรปัญหาของเราคืออะไร นะครับนั่นคือส่วนที่1นะฮะ ส่วนที่2เนี่ยคือ explosion หรือการระเบิดตูมออกมานะครับการระเบิดก็คือเรื่องของ turning point เฮ้ยแล้วอุปสรรคเกิดขึ้นแล้วอะ pain point เกิดขึ้นแล้วไอ้ turning point คืออะไรจุดเปลี่ยนคืออะไรจุดต่างคืออะไรใครคือฮีโร่ที่เข้ามาช่วยหรือคุณเป็นฮีโร่ของตัวคุณเองเนี่ยครับคุณแก้ปัญหาคุณก้าวข้ามอุปสรรคตรงนั้นยังไง นะครับคุณไปเจออะไรมาบ้างนะครับคุณใช้ tactics อะไรนะฮะ ตรงนี้คือ wow และ turning point ซึ่งคือตัวหัวใจเลยก็ว่าได้ของ storytelling คือส่วนที่2นะฮะ ผลส่วนที่1คือ pain point ส่วนที่2คือเรื่องของอะไรฮะ explosion คือ turning point
ค่ะ
หรือ wow นะครับ
ค่ะ
นะฮะส่วนที่3ส่วนสุดท้ายคืออะไรครับคือ highlight ครับ
อืม
highlight ก็คือเรื่องของว่าแล้วหลังจากนั้นล่ะคุณทำอะไรกับมัน คุณ success คุณแก้ไขประเด็นนี้มันได้ยังไง
ไฮไลท์คือในเชิงบวกใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะ
เราพยายามจะเล่าในเชิงบวกนะครับอาจจะมีลบบ้างในส่วนของ pain point แต่ว่านะครับถ้าเรา keep in mind ว่า ลักษณะการเล่าเรื่องมันต้องมี3ส่วนนี้นะ แล้วกระชับมันเข้าไปซะ
ค่ะ
นะครับทีนี้ที่ผมจะมาพูดต่อไปเนี้ยที่ผม list ออกมานะครับก็คือจะอยู่ใน3ส่วนนี้ทั้งหมดแต่มันจะเป็นส่วนยิบยิบย่อยๆซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในทั้งในที่ประชุมในการประชุมกับลูกน้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผู้บริหารสามารถเอาไปใช้ในการประชุมได้ในการสื่อสารกับลูกค้าได้นะครับโดยใช้เทคนิคดังต่อไปนี้นะฮะหนึ่งคือต้องมี
ค่ะ
goal เรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไร
ค่ะ
นี่ครับsituation สถานการณ์มันคืออะไร นะครับทั้งหมดที่ผมกำลังพูดนั้นจะอยู่ใน3ส่วนนี้นะฮะ turning point พูดไปแล้วนะฮะอะไรคือทีเด็ด อะไรคือว้าวอะไรคือจุดที่หักมุม นะครับอะไรคือ conflict
ค่ะ
นะครับ conflict คือเรื่องของอะไรครับจุดที่มันมีปัญหาต่อกันนะฮะอะไรคือปัญหานะครับSurprise wow factor ต้องมีเป็นระยะระยะ ในจุดนี้ผมขออนุญาตขยายความ wow factor นิดหนึ่งนะคุณชุติมาชอบหนังเรื่องจอห์นวิกไหม
ชอบค่ะ
จอห์นวิกนี่ใครแสดง
ค่ะ เคียนูรีฟ
คีอานูรีฟหล่อมากแล้วเป็นคนเห็นว่าเป็นคนนิสัยดีแล้ว simple มากๆนะ
นิสัยดี simple
ไม่ค่อยซื้อรถหรูไม่ค่อยอะไรนะ จอห์นวิกนี่มีหนังอยู่2เรื่อง นะฮะที่เราไปดูกันมา
สองภาค
จอห์นวิกนี่มี3ภาคแล้วนะฮะ
สามภาค
แต่ว่าคีอานูรีฟมีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เขาแสดง ชื่อเรื่องอะไรจำได้ไหม
Speed
ไม่ใช่ Speed
Matrix
เดี๋ยว Knock Knock
<laughs> อ๋อจะ ให้มัน contrast กันใช่ไหม
Knock Knock ให้มัน contrast กันคือผมกำลังจะพยายามสื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยมองเห็นภาพเดียวกับผมคือจอห์นวิกมันขายได้เป็นพันๆล้านเลย มาผมไม่รู้ถึงพันอาจจะหลายร้อยหรือไงนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าจอห์นวิกเนี่ยเป็นหนังที่ success มากทำมา3ภาคภาค4กำลังจะออกในปี 2021 นี้ นะครับ success ทุกคนก็ชอบดูเด็กเล็กลูกเล็กเด็กแดงที่ไหนชอบดูหมด
มีเฉพาะลูกคุณ
นะฮะโอเคทีนี้ทำไมผมถึงมาเทียบจอห์นวิกกับหนังของคีอานูรีฟอีกเรื่องชื่อ Knock Knock ครับ
ค่ะ
คุณชุติมาพอจะวิเคราะห์สั้นๆให้คุณผู้ชมฟังได้ไหมว่าเอ๊ะทำไมคนสร้างคนเดียวกันผู้กำกับคนละคน
คนคนเดียวกัน
หนังคนละเรื่อง Knock Knock นี่คือ fail ไปเลย นะครับลองวิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับ
ก็ ดาราดังคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
แต่เนื้อเรื่องมันทำให้ character ในเนื้อเรื่องมันทำให้ดาราคนเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งนี้ดูเท่แล้วก็เก่งมาก อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ดูเป็นฮีโร่ขึ้นมาเลย
อีกเรื่องหนึ่งเป็นคนที่ stupid <laughs> แล้ว
ต้องปิดไปเลยนะฮะคือแบบ ดูแล้ว
ภาพเขาเสีย
ภาพพจน์เขาเสียมาก
จนเราคิดว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าหนังเรื่องนี้เขาต้องการสื่ออะไรแต่เราคิดว่าทำไมเคียนูรีฟถึงรับเล่นหนังเรื่องนี้
อ่าฮะ
จริงๆเขาอาจจะมีอะไรก็ได้
อ่าฮะโอเค
แล้วหนัง จอห์นวิกมันมี Turning Point มี Wow Factor เยอะมาก Variety
<laughs> ถูกต้องครับถูกต้องครับ
Variety มากแต่ Knock Knock เนี่ย มันไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วมันไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
โอเค ดีมากวิเคราะห์ได้ดีมากครับ คือ Knock Knock เนี่ยมันเป็นหนังที่เกี่ยวกับ โจรคนหนึ่งเป็นผู้หญิง แล้วก็ฝนตกโจรคนสองคนเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็เข้ามาที่บ้านคีอานูรีฟตอนฝนตกบอกว่าขอใช้โทรศัพท์หน่อยอะไรประมาณนี้แล้วทั้งหมดทั้งหลายทั้งเรื่องก็คือโจรผู้หญิงเนี่ยในที่สุดแล้วก็จับจอห์นวิกจับไม่ใช่จอห์นวิกโทษจับคีอานูรีฟเนี่ยมัดไว้
โจรสองคน
ซึ่งมันเป็นไปได้ไหมฮะคือมันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่ามันทำให้character ของคีอานูรีฟนั้น weak ลงไปมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะสื่อกับคุณผู้ชมว่าในข้อนี้เนี่ย ในการเล่า storytelling เนี่ยเทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือต้อง insert wow เป็นระยะระยะ เวลาพวกผมดูหนังกันนะฮะ ถ้า 10 นาทีแรกไม่ว้าวนะฮะ ผมเปลี่ยนเรื่อง
ค่ะ บางทีเปลี่ยนถึงสามเรื่องเลย
นะครับ เปลี่ยนถึง 3 เรื่องเพื่อให้ใน Netflix เนี่ยนะฮะ
<laughs> หมดไปครึ่งชั่วโมง
เพื่อให้เราจะได้ไม่เสียเวลา เพราะไม่งั้นตลอดทั้งเรื่องก็จะ เป็นอย่างนี้ตลอด pattern มันจะเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ผมอยากจะย้ำมากๆ เพราะข้อนี้เป็นจุดที่ทำให้คนที่กำลังฟังเรื่องเล่าของคุณนั้นน่ะ pay attention หรือเปล่า หรือเขาสนใจไหมเขาสนุกไหมเขาอินกับเรื่องที่คุณเล่าหรือเปล่า คือจำนวนว้าวต่อนาทีเลยนะ ต้องมาคำนวณกันอย่างนี้ หรือว้าวต่อวินาทีนะ ถ้าเป็นช็อตของคลิป YouTube สั้นๆ 5 นาที 3 นาที คุณต้องมีว้าวต่อวินาที นะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่ดึงดูดความสนใจแน่นอน ข้อต่อมาคือ lesson learn นะฮะ คุณได้เปลี่ยนมุมมองหรือว่าได้ให้ความรู้อะไรกับคนที่มาฟังคุณพูดไหม นะเขาได้ประโยชน์อะไรจากคุณไหมอันนี้นะ ผมขอไล่ทั้งหมดนะ ทั้งหมดนี้อยู่ใน 3 ส่วนที่ผม ได้นำเรียนไปตอนต้นนะครับ มีstatistic หรือมีสถิติเป็นตัวข้ออ้างอิงไหม เนี่ยก่อนคุณจะเล่าเรื่องนี้โอ้โหมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ นะครับสมมุติผมเล่าเรื่อง medical error อย่างเงี้ยผมก็ต้องบอกว่าสถิติการตายของคนในสหรัฐอันดับที่หนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่คุณคิดมันไม่ใช่ accident นะ แต่มันคือเรื่องของอะไรครับ heart disease อย่างนี้เป็นต้นกี่ล้านคนต่อปี ผมก็ต้องมีสถิติมาคุยให้คุณ เพื่ออะไรครับ เพื่อเพิ่ม factfulness คือความน่าเชื่อถือ ก็คือจริงๆ เอาความจริงมาพูดด้วยนะครับ ข้อต่อมาก็คือเรื่องของอะไรฮะ wording ที่คุณใช้เนี่ย อันนี้ทุกท่านคงทราบอยู่แล้วแหละ อันนี้basic เด็กๆ wording ที่คุณใช้เนี่ยมีความสำคัญอยู่ในระดับ 7%คำพูดที่เลือกใช้นะครับ voice น้ำเสียงที่คุณพูดนั้นทรงพลังไหม เป็นมิตรไหมนะครับ ตะเบงเสียงตะคอกตะโกนหรือเปล่า อันนี้ 38%เลย นะครับ และที่สำคัญที่สุดคือ body language 55%น้ำหนักความสำคัญกับการสื่อสารของคนที่กำลังฟังคุณอยู่นั้น body language หรือภาษากาย รวมถึงอะไรครับ สีหน้านะครับ eye contact นะครับ gesture ต่างๆ ท่านั่ง ทุกอย่างเลยนะฮะ อันนี้คือ 55%เลย อันนี้ผมขอฝากไว้เป็นสถิติให้ทราบนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องมี reference reference และ referral นะครับ เรื่องนี้คนนี้แบบนี้ product นี้คนไหนใช้บ้างอยู่ตอนนี้ อันนี้คือ reference and referral มี VIP ใช้ไหม มี celeb ใช้ไหมเนี่ยนะครับ ข้อต่อมาคือในระหว่างการเล่า 5 นาทีหรือ 10 นาทีก็แล้วแต่ TEDx จะประมาณ 18 นาที นะครับ คุณต้องมีในเรื่องของ positive energy ภาพรวมคุณต้องเป็น positive energy นะครับ แล้วต้องมีการดึงพลังนะครับของ คนฟังด้วย โดยการ นะฮะมีจังหวะเงียบบ้าง มีจังหวะดึงเสียง เสียงต้องสื่ออารมณ์ออกมาด้วยนะฮะ อารมณ์ของผู้เล่าต้องออกด้วยนะ ไม่ใช่เล่าเป็น monotone เสียงเดียว ต้องมีเสียงสูงเสียงต่ำ นะครับ ต้องมีจังหวะหยุดเงียบให้คนหันมามองว่าเฮ้ยทำไมเงียบไป ต้องมีการมี tactics การดึงพลังของผู้ฟังด้วยนะครับ และก็ข้อต่อมาคือสรุป key takeaway อันนี้คืออยู่ในส่วนสุดท้ายละคือไฮไลท์แหละนะครับ แล้วอะไรคือ success story นะครับ อะไรคือ failure is learning นะครับ อะไรคือ tools tool ก็คือเครื่องมือที่เราใช้เราอาจจะ เล่าเรื่องโดยการเปิดคลิป YouTube มาเป็นองค์ประกอบใช้ทีวีนะครับ ใช้ PowerPoint หรือใช้อะไรก็แล้วแต่นะฮะ Keynote อะไรก็ได้ นะครับ แต่ในการเล่าเรื่องที่ดีที่สุด ถ้าเราเป็นเรื่องลักษณะของการ ขายสินค้านะครับ คุณชุติมา มันเป็นการเล่าเรื่องในสไตล์ pitching เอา Product มาพูดเลย เอา Product ของจริงมา demo ให้เขาดู จะสื่อได้ดีที่สุดครับนะครับ ข้อต่อมาก็คือต้องมีการยิง powerful question ระหว่างการเล่า ถ้าเขาให้เวลาคุณประมาณครึ่งชั่วโมงในการเล่านะฮะ อันนี้ยาวขึ้นแล้วนะฮะ เรามีเวลานะฮะ ถ้า 6 นาที 5 นาที เรายังไม่สามารถที่จะเปิดโอกาสให้คนถามได้ในระหว่างการ present หรือการเล่าเรื่องนะครับ แต่ powerful question นั้นสามารถใช้ได้หลังจากเล่าเรื่องจบ นะครับ หรือในช่วงที่คุณมีระยะเวลาพอที่จะยิงคำถาม นะครับ ทีนี้จะฝึกให้เป็นนักเล่าที่ดีเนี่ย คุณชุติมาคิดว่าต้องฝึกยังไง
ฝึกให้เป็นนักเล่าที่ดีก็
ใช่ จะฝึกเล่ายังไง
ถ้าเป็นตัวเองเนี่ยถ้าเป็นตัวเองอาจจะเล่าหนังอะเรื่องหนึ่ง
อืม
อันนี้คือง่ายๆเลยนะ
ครับ
ให้คนเข้าใจหนังเรื่องหนึ่งมันประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงเราเล่าให้จบใน5
ครับ
นาที
ครับ
หรือไอ้ที่ยากขึ้นมาอีกก็คือ เล่าประวัติชีวิตสมมติว่าเราเป็นคนที่ success เล่าประวัติชีวิตเรา
ครับ
ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันให้จบภายใน5 นาที
ภายใน 5 นาทีนะฮะ
อืม สมมติว่าเราอายุจะ 40อย่างเงี้ย40
อันนั้นน่าสนใจ
ปีเนี้ยคุณเอามาขมวดใน5
อ่าฮะอ่าฮะ
นาทีคุณได้ไหม
ใน 5 นาที
อันนี้ก็น่าจะ
turning point น่าจะเยอะพอสมควร
ไม่ได้ยากมากแต่สำหรับบางคนมันยากมาก
โอเคฮะ โอเค ผมขออนุญาตเสริมนะครับ ประเด็นของวิธีการฝึกให้เป็น storyteller ที่เจ๋งนะฮะ ที่เจ๋งนั้นคือคุณต้องเป็นนักเขียน นึกออกไหมการเขียนเนี่ยคือการทำให้สมองคุณคิด และคุณรู้จักขมวดปม คำนี้ผมขอฝากไว้เป็น powerful keyword คือการขมวดปม การเรื่องเล่า มัน is about การขมวดปม ให้มันเป็นลูกกลมๆ ไม่ใช่ไปกระจายออกนะครับ ให้มันจบภายใน 5 นาที เพราะฉะนั้นการเขียนก็คือการสรุปนะครับ อย่างลักษณะของ 10x อย่างเงี้ยก็เป็นการขมวดปมให้คุณผู้ชมฟัง คลิปนี้ก็ไม่เกิน 20 นาที แต่คุณผู้ชมจะได้สาระและรายละเอียดพอสมควรในการเอาไปฝึกอบรมน้องๆต่อได้ในองค์กรเลยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งต้องฝึกเขียน 2ต้องอ่านเยอะไหม เวลาอ่านเนี่ยนะฮะผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือเวลาอ่านเนี่ยผมก็จะขมวดปม หรือว่าจะปิ๊งประเด็นใหม่ๆมา แล้วก็จะเขียนในสมุดข้างๆ หรือไม่ก็จะเขียนในหนังสือที่เราอ่าน นะครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่สามารถใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าคอร์สอะไรแพง ถ่ายวิดีโอตัวเองฮะอย่างที่พวกเราทำอยู่ทุกวัน นี่คืออาชีพของเรานะฮะถ่ายวิดีโอตัวเอง เรามี YouTube Channel นะครับที่เราถ่ายวิดีโอตัวเองอยู่ ตลอดเวลาครับ เพื่อที่อะไรครับ ลองมาดูว่าลักษณะการพูด body language สีหน้าสายตา คอนเทนต์เรานะครับ wow factor อยู่ตรงไหนบ้าง นะครับ อันนี้คือ คุณชุติมาได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ จากการถ่ายวิดีโอแชร์นิดนึงครับ
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ
<laughs> ยังไงฮะ แก้ปัญหายังไงฮะเฉพาะหน้า
คือทุกครั้งที่ถ่ายมันไม่ได้มีการเตรียมบางวันไม่รู้หัวข้ออะ
เราไม่เคยเตรียมกันเลยนะฮะ เรามานั่งบอกเชิญเชิญเดี๋ยวขอคุยนิดนึงแล้วก็
พิธีกรร่วมก็คือร่วมจริงๆคือบาง
จริงๆ
ไม่เคยรู้หัวข้อที่จะพูดแล้วก็ โดนยิงคำถามแล้วให้เรายกตัวอย่าง
อ่ะฮะ
แต่ก็โชคดีที่เราก็พอจะทราบ
พอจะทราบโอเค
ด้วยประสบการณ์
นะครับ อ่ะฮะ
<laughs> ด้วยอายุ
ครับผม นะมันทำให้เกิดความตื่นเต้นนะผมคิดว่ามันก็เกิดความ
<laughs> ค่ะ
challenge นะครับในการฝึกกันในลักษณะอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
และโดยเฉพาะหลาย ๆ ท่านที่กังวลเรื่องของการพูด public speaking นะฮะผมบอกเลย public speaking ของผมครั้งแรกเนี่ยเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว 20 กว่าปีนะที่ออสเตรเลีย ผมจบออสเตรเลียนะผมเป็นประธานนักเรียนไทย ผมต้องไปพูดต่อหน้า ฝรั่งและคนต่างชาติประมาณ 300 กว่าคน ผมประหม่ามากเลย แต่ผมรู้ตัวก่อนว่าอีกอาทิตย์หน้าผมต้องขึ้นไปพูด เป็นงาน Culture Festival ของมหาลัย University of Newcastle ที่ออสเตรเลียเนี่ยนะฮะ วิธีการง่ายๆเลยคือผมไปเปิดผมมีกระจกบานเล็กๆ ในห้องนะ แล้วผมก็พูดซ้ำๆอยู่ประมาณ 10 ครั้ง แล้วก็จับเวลาตัวเองแล้วก็ดูสีหน้าแล้วก็ดูประเด็น แล้วตอนที่ผมขึ้นไปพูดจริงเนี่ยค่อนข้าง success ครับ คือ หยอดมุกไปได้ คุยได้ลื่นไหลไม่ติดขัด นะครับ สนุกอารมณ์ energy โอเค balance ได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการ practice อย่างเดียว นะครับ ไม่ใช่เทคนิคอยู่ที่การ practice การลงมือพูด ให้บ่อยๆ แล้ววิธีการเดี๋ยวนี้มันง่ายคือเรามี YouTube Channel ทุกท่านสามารถสร้าง YouTube Channel ของท่านได้ แล้วก็ record วิดีโอตัวเองแล้วเราก็มาดู นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการฝึกนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากขออนุญาตเสริมให้คุณผู้ชมนิดนึงนะครับ เป็นประโยชน์มากคือ insert Word of wisdom นะ Word of wisdom คืออะไรฮะวาจาสุภาษิต
ค่ะ
เห็นไหม อาจจะเป็นช่วงจบท้ายนะฮะอาจจะบอกว่าเฮ้ย failure is learning ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง word of wisdom นิดนึงนะแตกต่างไม่ใช่ต่อต้านนะนี่เป็นคำของดร.วรพัฒน์ผู้เจริญนะครับนี่ครับดูคนก่อนดูไข้ ถ้าเราเป็นโรงพยาบาลดูคนก่อนดูไข้นะครับถ้าเราเป็นโรงเรียนเราเป็นครูบาอาจารย์ต้องเป็นไงฮะ นะฮะต้องให้ความรักก่อนให้ความรู้ นะฮะนะอะไรอย่างนี้นะครับสมดุลงานสมดุลธรรม นะครับดร.วรพัฒน์ท่านจะมีคำพวกนี้เยอะมากนะครับผมก็เรียนรู้มาจากท่านนะครับบวชกับงานอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำของท่านนะครับ อันนี้เป็น Word of Wisdom ของกอร์ดอนแรมซี่เชฟชื่อดังของอังกฤษนะฮะเชฟที่เป็นมิชลินสตาร์เนาะ เชฟคนนี้เชฟกอร์ดอนแรมซี่เขาจะพูดกับทีมของเขาอะทีมเชฟว่าอะไรรู้ป่ะ you are as good as your last dish คุณเนี่ยความเจ๋งของคุณนะอยู่ที่อาหารจานสุดท้ายที่คุณผลิตออกมาคุณภาพได้ขนาดไหน นี่แหละครับคือ what นะครับ Word of Wisdom Word of Wisdom เล็กๆของผมในช่วงโควิดนะครับเหงาได้แต่อย่างหงอย <laughs> ฟังดูแล้วมัน <laughs> ตลกตลกนิดนึงนะฮะแต่ความเหงามันคือเรื่องของลูกค้าอาจจะน้อยเศรษฐกิจอาจจะไม่ดี
ตอนนั้นมันช่วงปิดเมือง
ช่วงปิดเมืองนั่นแหละนะแต่
น้อยไปหมด
หงอยเนี่ยหงอยกับเหงาต่างกันไงผมขอ clarify นิดนึงนะเหงาได้เนี่ยคือบรรยากาศมันเหงาเหงาเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีลูกค้าอาจจะน้อยไม่เป็นไรแต่หงอยมันจะ คือเรื่องของ energy ของคนในองค์กร มันทำยังไงเนี่ยเราถึงจะทำให้เกิด growth ในช่วงโควิด นี่คือหัวข้อที่ผมได้คุยไปในช่วงโควิดนะครับเหงาได้แต่อย่างหงอย อย่าซื้อจงสร้าง อย่างเงี้ยนะฮะหรืออย่าสั่งอย่างเดียวให้ลงมาสร้างร่วมกัน พวกนี้คือ word of wisdom นะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของ criteria คร่าวๆเพราะฉะนั้นสุดท้ายผมขออนุญาตขมวดปม นะครับสรุปในคลิปนี้ว่ามี3ส่วนส่วนที่1คือเอา pain point เอาปัญหาขึ้นมาเป็นตัวนำเป็น situation ขึ้นมาเหตุการณ์นะ2ก็คือ explosion คือการระเบิดตูมออกมาเราระเบิดมันยังไงเราแก้อุปสรรคนั้นยังไงเราก้าวข้ามยังไงอะไรคือ turning point อะไรคือ wow ที่ฝังอยู่นะครับสุดท้ายก็คือ highlight แล้วเรา success ยังไงแล้วอะไรคือ key หลังจาก highlight ก็คือ key takeaway ที่เราจะ มอบให้กับคุณผู้ฟังคืออะไร นะครับคุณผู้ฟังได้เรียนรู้อะไรบ้าง แล้วก็ตามด้วยวาจาสุภาษิตครับ คุณชุติมาเชิญถามมาหนึ่งคำถามครับก่อนเราจะจบคลิปนี้ครับ
คนที่คุณคิดว่า เล่าเรื่องได้น่าประทับใจที่สุดคือใครคนหนึ่ง
อาจารย์วรพัฒน์ครับ ท่านจะเล่าเรื่องได้สนุกแล้วก็รีแลกซ์แล้วท่านเป็นคนมีอารมณ์ขันนะครับ นะฮะผม refer to ท่านบ่อยๆนะฮะในแต่ละคลิปที่ผม ได้ทำออกมานะฮะไม่รู้ว่าท่านได้ดูคลิปผมหรือเปล่านะฮะ <laughs> อาจจะไม่ได้ดูนะครับ ผมชอบครับ แล้วก็สตีฟ จ็อบส์อีกตัวอย่างหนึ่งถ้าท่านอยากจะดูคนเจ๋งๆ ระดับโลกที่เขา present หรือว่าที่เขาเล่าเรื่องนะฮะ บูมมากครับปี 2007 iPhone ตัวแรกที่ออกมาเวอร์ชัน1นะครับ นั่นนะฮะ คือ the best one of the best storyteller ก็คือ Steve Jobs ในณเวลานี้นะฮะ ก็ต้องยกให้อีลอน มัสก์ นะฮะแจ็คหม่าก็เป็น storyteller ที่ดี storyteller ที่ดีหรือไม่ดีดูยังไงคุณชุติมาพอทราบไหมผมขอสรุปประเด็นสุดท้ายนะ ฟังแจ็คหม่าไป 5 นาทีนะ คุณฟังบางคนที่พูดอะ3 ชั่วโมงคุณยังไม่ได้เท่าแจ็คหม่าพูด 5 นาทีเลย เพราะเขาเอาน้ำมาพูดเขาไม่ได้เอาเนื้อมาพูด
เหมือนหนังสือ
เหมือนหนังสือนั่นแหละนะครับเขาเอาแต่ discussion แต่เขาไม่มี decision เขามีแต่ opinion แต่เขาไม่มี option เห็นไหมอันนี้ต้องใช้ศัพท์แสงใช่ เพราะว่าถ้าคุณจะเป็นนักเล่า story ผมยกตัวอย่างให้มันต้องมีศัพท์แสงที่เป็นลูกคู่เสมอ อันนี้คือเทคนิคสุดท้ายที่ผมอยากฝากให้คุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมพอล 10X กับ คุณชุติมานะครับ ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนในรายการ The Coaching Club นะครับ ในช่วงของ Story Teller 10x นะครับ และก็ร่วมกับของวัฒนา Academy นะครับเราขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันครั้งต่อไปนะฮะในเรื่อง knowledge management ดีๆนะฮะ knowledge sharing ดีๆ ครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ